เครื่องปริ้นขนาดเล็กนะครับ ที่ผมใช้มาแบบเป็น สิบ ปีแล้ว ก็คือ Epson L สามสองหนึ่งศูนย์ ครับ ผมนะเปิดร้านอินเทอร์เน็ตมาเมื่อ สิบสอง ปีก่อนนะ ผมผมทำงานประจำก็คือทำงานอยู่เรือสินค้า แล้วก็มาอยู่บ้าน แล้วก็เปิด อ่า เปิดร้านอินเทอร์เน็ตเล็กๆนะครับ ทีนี้มันก็ต้องมีปริ้นงานปริ้นอะไรเนาะ ก็ใช้มาทุกยี่ห้อแล้ว แล้วก็แต่ตอนนี้ใช้ Epson อยู่ L สามสองหนึ่งศูนย์ ตอนนี้แบบเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมันมีข้อดียังไง ที่ผมหลักๆที่ผมเห็นก็คือ ผมขึ้นมาจากเรือก็ตามร้านค้าอะไรเงี้ยก็ ก็เริ่มใช้ printer มาก แรกๆผมก็ไปซื้อมา ซื้อไม่ใช้เองนะ ซื้อมาปริ้นพวก อ่า อันนี้อันนั้นนะปริ้นเนี่ยยังยังไม่ได้เปิดร้านเน็ต ผมไปได้เครื่อง Canon สองแปดเจ็ด มาช่วงนั้น เอามาใช้เรื่อยๆ แล้วก็พอมาเปิดร้านเน็ต ก็ได้เครื่องนั้นแหละใช้ในการปริ้นงานให้น้องๆ ตัวนั้นนะมันมีข้อเสียนะในสมัยนั้นนะก็คือมันมันชอบหมึกเลอะอ่ะ มันเป็นหมึกแท่งเติมเนาะ แล้วก็หมึกเลอะแล้วก็เสียค่อนข้างง่าย จะต้องปริ้นหัวเปลี่ยนหัวพิมพ์บ่อยอย่างเงี้ย แบบแป๊บเดียวอ่ะใช้ได้แบบไม่นานมากก็ก็เสียหมึกตันบ่อยอะไรเงี้ย ต้องมีล้างเอาน้ำอุ่นมาชุบมาล้างอะไรเงี้ย ที่เออสมัยนั้นอ่ะ ทีนี้ผมก็ไปซื้ออ่ายี่ห้อ Brother ก็มี Brother ทั้ง เอ สี่ เอ สาม ก็มี Epson ก็มี เอช พี ก็มี Brother อ่ะก็ก็ทนทานมาก แต่ว่าก็ทนทานเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะมีข้อไม่ดีตรงที่ว่ากระดาษเขาอะมันจะไว้ข้างล่างครับ ทีนี้บางทีอย่างในร้านอะปริ้นกระดาษโฟโต้เป็นอะไรเงี้ย มันดึงไม่ได้ มันดึง มันในสมัยนั้นนะฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้เป็นไง อ่า ตอนนี้มัน มัน มันก็ไม่ค่อยสะดวกอะ ถ้า ถ้าเหมือน Epson เงี้ย ก็จะตอนนั้นเป็น Epson L สามสองหนึ่งศูนย์ นะ เป็นเครื่องรุ่นแรกเลยที่ อ่า มีหมึกเติมของแท้ให้ ตัวหัวพิมพ์เขาอ่ะ มันจะเป็นแบบเดียวกันนะ แบบ ไอ้สีกับขาวดำอ่ะ มันอยู่ในแผ่นเดียวกันเลยครับ ตัวนี้ก็จะมีความทนทานมาก อย่าง เอช พี ก็ว่า เอช พี เขาขายถูกกว่าด้วยนะ ตลับพิมพ์อ่ะ ตลับสีกับ กับตลับ ขาวดำอ่ะมันจะแยกกัน เขาจะทำเหมือน แบบคล้ายๆรุ่น Canon ตัวเก่านั่นแหละ แต่ความทนทานมันก็ ทนทานเยอะกว่า อันนี้ผมก็เคยใช้ เหมือนกันของ เอช พี ของ Canon กับ เอช พี เนี่ย หมึกเขาเนี่ยจะสวยมากเลย จะปริ้นออกมาแล้วแบบ สวยนะอืม สวยกว่า อย่างของ Epson เนี่ย งานพิมพ์ของเขาเนี่ย มันต่างกันเนี่ย ผมว่ามัน ถ้าสวยสู้ Canon ไหมไม่ไม่สู้อะ สวยสู้ Brother เอ่อ สวยสู้ เอช พี ไหมไม่สู้อะสองสองค่ายนั้นผมว่าเป็นสวยกว่า แต่แต่ว่า อาจจะ drop เรื่องนี้นะแต่ว่าตอนนี้ แต่ทุกวันนี้เขาก็พัฒนามามาก รุ่นโดยเฉพาะรุ่น แอล สามสองหนึ่งศูนย์ เนี่ยที่ตระกูลสามเนี่ย คือปริ้นสวยกว่าเดิมเยอะอยู่ครับก็ ก็ถือว่า พอดีอยู่ครับ แต่สิ่งที่ดีมากๆเลยอ่ะ ก็คือความทนทานนะ เครื่องเครื่องผมที่นี่ผมใช้ได้หลายปี เครื่องตัวก่อนเนี่ย Epson แอล สามสองหนึ่งศูนย์ เหมือนกัน ผมใช้ไปประมาณ ใช้ไปได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน แผ่น พอหัวพิมพ์มันเริ่มเสีย ผมก็ขายเครื่องเปล่าได้อีกนะเพราะว่ามันมีช่างที่เขาเอาไปเปลี่ยนหัวพิมพ์ขาย ครับ ผมขายเครื่องเปล่าได้ ได้สี่ร้อยอ่ะเออ <laughs> แล้วผมก็ซื้อเครื่องใหม่ ซื้อมาใหม่ก็เป็นตัวเดิม ก็คือ Epson แอล สามสองหนึ่งศูนย์ เหมือนเดิมครับตอนนี้ก็ใช้ไปประมาณ เจ็ดพัน แผ่นแล้วก็ไม่มีปัญหา ถ้าน้องๆ จะใช้เครื่องปริ้นนะฮะแนะนำให้ใช้หมึกพิมพ์ของแท้ไปเลยนะครับ เพราะว่า หมึกของแท้มันไม่แพงมาก ขวดละสองร้อยอ่ะ เราพิมพ์จนแบบ เราอ๋อสองร้อยกว่าบาทเนาะถ้าซื้อในออนไลน์ก็ได้ประมาณสองร้อย แต่ในออนไลน์นะ หมึกหมึกที่เป็นแบบเขาบอกว่า หมึก หมึกแท้ไม่มีกล่องอันเนี้ยส่วนมากจะเป็นของปลอมนะครับ ต้องระวังให้ดี ไอ้หมึกแท้ไม่มีกล่องเนี่ย เอ่อผมผมเคยใช้นะผมเคยใช้เยอะด้วย มันพิมพ์ได้ ไอ้สี่หมื่นเจ็ดพันแผ่นนั้นนั่นแหละที่ว่านั่นแหละ แต่พอผมมารู้ตอนหลังว่า มันมันไม่ใช่ของแท้ละ ถ้าเราเทียบสังเกต ขวดสังเกตอะไรเงี้ยคือมันไม่เหมือนกันอะงาน งานพิมพ์สติกเกอร์หรือ เวลาเรา ยิงบาร์โค้ดเขาอะ มันก็จะ มันมันจะไม่ได้เป็นไปตามที่หมึกแท้ เป็นฮะ นั้น ผมตีว่ามันน่าจะเป็นของปลอมอะ ตัวนั้นมันจะแบบสีสีไม่มีกล่องเนี่ย มันจะอยู่ประมาณชุดละหกร้อยอย่างเงี้ย ซึ่งของแท้มันประมาณแปดร้อยกว่าบาท แปดร้อย ของบานาน่าแปดร้อยนิดหน่อย เราใช้ของแท้ไปเลยดีกว่า ครับ แล้วถ้าของแท้มันก็มันก็ทนทานอยู่แล้วเนาะ มันก็ใช้แบบ ยาวๆเลย ยังไงมันก็คุ้มค่ากว่าครับ มันก็แล้วก็เครื่องก็จะไม่เสียด้วย นะครับ ก็จะใช้ได้นาน หลายหมื่นแผ่น โอกาสที่จะเครื่องจะตันจะจะต้องล้างหัวพิมพ์บ่อยอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีปัญหาไป ครับ อันนี้คือ ที่ผมคิดนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน จริงๆผมไม่รู้ว่า Canon น่ะเขาพัฒนาไปถึงไหนแล้ว อาจจะมีความทนทานมากกว่าเดิม หรือแบบไหนผมก็ไม่ไม่รู้นะ ผมก็เลยไม่เคยกลับไปใช้ของ Canon อีกเลย แนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ว่าเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ของน้องๆที่ ขึ้นมา เข้ามาเรียนเข้ามาทำงานใหม่ๆ เปิด กิจการเล็กๆ เอส เอ็ม อี ขายของออนไลน์เงี้ย แนะนำแล้วกันครับผม